47 ปีที่แล้ว แสดงหนังอยู่ฉากเดียวนะครับ ออกแค่ฉากเดียว แต่คนจำ นี่คือหนังเรื่องฟ้าหลังฝน จิรบันเทิงฟิล์มสร้าง คุณพิสารอัครเสรณีกำกับ ออกฉายในปี 2521 หนังจะมีเพลงเอกของเรื่องอยู่เพลงหนึ่ง คือเพลงพะวงรัก สมัยนั้นรู้แต่ว่าเป็นเสียงร้องของ นักร้องที่ชื่อสรวณีโพธิเทศ แต่ว่าผู้คนที่อยู่ในต่างจังหวัด แทบจะไม่เคยเห็นหน้าคุณสรวณีโพธิเทศเลย พอมีโอกาสมาดูหนังเรื่องฟ้าหลังฝนนะครับ มาเจอ นักร้องคนนี้แหละครับที่กำลังร้องเพลง พะวงรัก ก็เข้าใจว่าคนนี้แหละครับคือสรวณีโพธิเทศ เพลงก็ใช่แล้วนะครับ อารมณ์ของหนังก็ใช่แล้ว คนก็เลยคิดว่า นักร้องที่ร้องในสวนอาหารคนนี้แหละครับก็คือคุณสรวณีโพธิเทศ แล้วก็จำเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ แล้วน้อยคนนะครับที่จะรู้จัก นักร้องท่านนี้ หรือว่าดาราที่แสดงท่านนี้ เพราะว่าในใบปิดหนังเขาก็ไม่เขียนชื่อบอก ในไตเติ้ลหนังก็ไม่เขียนชื่อบอกนะครับ ต้องรู้กันเป็นวงในแล้วก็เล่าสู่กันฟังเรื่อยมา ว่า ผู้ที่แสดงในฉากร้องเพลงเพลงนี้นะครับ เพลงพะวงรัก แท้จริงแล้วก็คือพี่สาวของนางเอกหนังเรื่องนี้แหละครับ พี่สาวของคุณอำภาภูษิต แต่ว่าเมื่อ 47 ปีที่แล้วนะครับ บอกว่าเป็นพี่สาวของคุณอำภาภูษิต คนก็ยังไม่รู้จักคุณอำภาภูษิตนะครับ เพราะว่า หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังเรื่องแรกที่คุณอำภาภูษิตแสดง คุณอำภาภูษิตนั้นยังไม่มีชื่อเสียงนะครับ มาแสดงหนังเรื่องแรกคือฟ้าหลังฝน คู่กับคุณวิทูลกรุณา ก็แจ้งเกิดทันทีนะครับจากหนังเรื่องนี้ แล้วก็เป็นผลพลอยได้นะครับที่พี่สาว มาแสดงฉากนี้ฉากเดียวนะครับ ฉากร้องเพลง แล้วบังเอิญนะครับ เพลงที่ร้องเป็นเพลงที่ติดตลาดจริงๆ เรียกว่าเข้ากับอารมณ์ของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็เลยทำให้คนที่ดูหนังเรื่องฟ้าหลังฝนแล้ว จะจำได้เลยนะครับว่าฟ้าหลังฝนมีเพลงพะวงรัก ก็เลยคิดว่าคนนี้แหละครับเป็นนักร้องที่ร้องเพลงพะวงรักจริงๆ และหลังจากหนังเรื่องนี้ออกฉายนะครับ คุณผดุงศรี โสภิตา หรือว่านามสกุลเดิมก็คือคุณผดุงศรีผู้ห้อยนะครับ นามสกุลเดียวกันกับคุณอำภาภูษิต ก็มีโอกาสได้ไปแสดง เรียกว่าแสดงหนังทีวี ก้าวสู่โลกบันเทิงเหมือนกับน้องสาว